สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ริมข้างทางนะคะ สีออกเป็นม่วงๆขาวๆ ชมพูชมพูก็มีนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักเชียวค่ะ มาดูกันนะคะ มีชื่อเรียกว่าเบญจรงค์ห้าสี ส่วนชื่ออื่นๆก็คือ บุษบาริมทาง บุษบาฮาวาย อังกาบ บาหยา ยาหยา ตำลึงหวาน อันนี้ภาคกลางเรียกกัน ผักกูดเน่าทางเชียงใหม่เรียก อ่อมแซบผักอ่อม นี่ทางอีสานเรียกนะคะ ถิ่นกำเนิดของเบญจรงค์ห้าสีนะคะ ก็มีการกระจายพันธุ์เป็นวงกว้างตามชายฝั่งของเขตร้อนต่างๆทั่วโลกนะคะ ทั้งเอเชีย แอฟริกา อเมริกากลาง และก็อเมริกาใต้นะคะ ประเทศไทยจะพบได้ทุกภาคของประเทศนะคะ ตามที่รกร้างว่างเปล่าริมคลอง สองข้างทางก็จะเห็นนะคะ เป็นดอกเล็กๆ สีม่วง สีขาวนะคะ เป็นได้ทั้งผักและสมุนไพรค่ะ จัดเป็นไม้ล้มลุกหรือว่ารอเลื้อยเป็นลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม ตั้งตรงแล้วก็มีขนปกคลุม สูงได้ถึง 1 เมตร ใบเดี่ยวออกเรียงตรงกันข้าม ลักษณะเป็นรูปหัวใจ โคนจะมน เว้าเล็กน้อยนะคะ ปลายใบจะแหลม ขนาดประมาณ 2-4 เซน ยาว 3-5 เซนนะคะ ผิวใบด้านบนจะเป็นมัน ด้านล่างจะเป็นขนนุ่ม ขอบใบจะเรียบหรือว่ามีหยักมนนิดหน่อยนะคะ แผ่นใบก็จะมีขนสั้นนุ่มๆ หรือว่าเกลี้ยงนะคะ ก้านใบยาวประมาณ 2 เซนติเมตร ดอกออกเป็นช่อกระจะด้านเดียวนะคะ ยาวได้ถึง 16 เซนติเมตร บริเวณซอกใบแล้วก็ปลายกิ่งนะคะ ดอกย่อยจะเป็นรูปกลวย ลักษณะโคนจะเชื่อมกันเป็นหลอด ส่วนปลายก็จะแยกมี 5 กลีบ สีม่วง สีขาว สีชมพู แล้วก็สีเหลืองก็มีอาจจะปนกันก็ได้ ลักษณะของผลจะเป็นรูปแคปซูลทรงกระบอกค่ะ ขนาดประมาณ 1-2 เซนติเมตร มีขนปกคลุม ผลพอแก่ก็จะแตกออกเป็น 2 ซีก ภายในก็จะมีเมล็ดประมาณ 3-4 เมล็ดนะคะ เมล็ดจะเป็นรูปไตลักษณะเป็นสีน้ำตาล ขนาดก็ 3-5 มิลลิเมตรนะคะ ชาวบ้านทั่วไปก็คิดว่าจะเป็นวัชพืชนะคะ ซึ่งเป็นพืชในตระกูลถั่ว มีการแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วมาก โรคแมลงไม่มี แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็ทางสมุนไพรด้วย จริงๆแล้วชาวอีสานชอบทำแกงอ่อมนะคะ ผัดไฟแดง แกงจืด ชุบแป้งทอด ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือตามสูตรหมอเขียวนะคะ ก็ใช้ผสมกับใบย่านาง หญ้าม้า เตยหอม ทำน้ำคลอโรฟิลล์ ดื่มตอนท้องว่างค่ะ สรรพคุณสมุนไพรนะคะ รากของเบญจรงค์ห้าสี ใช้แก้ผื่นผิวหนัง แก้โรคเบาหวาน แก้ไข้เพื่อโลหิต แก้พิษฝีภายใน แก้ไข้เหนือ ขับลมให้ซ่านออกมาทั่วตัว ลำต้นใช้รักษาโรคข้อรูมาติซึม ใบช่วยแก้ปวดบวม ปวดตามข้อ ขับพยาธิ ใบและดอกก็ช่วยสมานลำไส้ ลดไข้ บำรุงเลือด บำรุงกำลัง บำรุงสายตา การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ จะใช้เมล็ดหรือว่าจะใช้กิ่งเอามาปักชำก็ได้ค่ะ ท่านใดสนใจก็ลองหามาปลูกดูนะคะ ถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็แนะนำกันมาได้ค่ะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ